สวัสดีกันด้วยนะฮะนี่ก็อยู่กับรายการ ที่อยู่กับรายการ Jezze Jay นะวันนี้จะมาสอนซื้อเคโรโรนะครับผมใน Tr like นะครับ <coughs> ขั้นแรกก็เข้า www.tr-like.net กันก่อนเลย นี่ฮะ Tr like กดตรง Item Shop นะครับ
ตอนนี้หายอยากกินทุเรียนเลยนะ
แล้วก็ใส่ ID กับ Password ที่ท่านจะ
ทำให้ฟ้าอยากกินทุเรียนด้วยไหม
เอาเป็นว่า ไอ้นี่ของท่านแล้วกันฮะ เสร็จแล้วมันก็จะให้มาอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ฟ้าไม่อยากกิน
ให้ท่านกดตรงนี้
อะไรนะ
กดตรง เดี๋ยวหาก่อน
ดีแล้วฟ้าจะไม่ต้องกินแล้ว
กดตรง Item Shop นะครับ ตรงนี้ แล้วก็กดที่3ครับ ไม่ใช่สิ กดอันนี้ไม่เกี่ยวฮะ กดตรงนี้ แล้วก็กดตรงตัวละครนะครับ นี่ก็จะมี พวกตัวละครพิเศษเคโรโรนะฮะ นี่ผมซื้อไปแล้วนะฮะ ก็กดซื้อเลยฮะ เดี๋ยวผมจะมาลองซื้อแปลงร่างน้ำให้ดูนะฮะ กดซื้อนะฮะ แล้วก็กดซื้อฮะ ซื้อไอเทมเรียบร้อย เข้าเกมครับผม เราจะมาเข้าเกมแล้วนะฮะ โอเค ผมปรับเกมให้เป็นไอ้นี่ละ ปรับเกมให้เป็นหน้าจอเล็กละ อ้าว login fail login fail เฉย เอ้ย ไม่ใช่ ผิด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  อ๋อ กดเริ่มเกม เมื่อกี้นี่ fail เปล่าเนี่ย มันจะ fail นะฮะ ก็ขออภัยด้วยนะฮะ ถ้าพิมพ์ผิดประการใด โอเค ได้ละ เมื่อกี้นี้สงสัย fail จริงฮะ Tr like ซื้อร่างน้ำไปแล้วนะฮะ นี่ฮะ มันก็จะมีตุดดึงไปนะฮะ นี่ฮะ ตรงนี้ นี่ของขวัญฮะ นี่ฮะ ไปล่างน้ำฮะ อันนี้เคโรโรซื้อแล้วอย่างที่บอกครับ เก็ตเลยครับ โอเค เราจะไปใส่ร่างน้ำกันนะฮะ หาร่างน้ำก่อน ร่างน้ำมันอยู่ไหนอะ Character Special Transform Hair Up Boot Head ตืดตืด ว่าแต่ร่างน้ำมันอยู่ไหนเนี่ย ร่างน้ำจ้า เดี๋ยวนะ ผมลองอันนี้ดิ ลองตัวนี้เผื่อจะเจอร่างน้ำ นี่ไง ร่างน้ำมัน อ๋อ มนุษย์น้ำ อ๋อ ก็เป็นอย่างนี้นะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ คงจะรู้แล้วนะฮะว่าทำยังไงบ้าง สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ฮะ บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า